นี่ไม่ใช่โดนัทแต่น้องคือโรตีบอม ไส้ด้านในจะเป็นฝอยทอง จุกๆ แน่นๆ ฉ่ำๆ น่ากินมาก เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่การทำแป้ง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 240 กรัม เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา นมข้นหวาน 30 กรัม เนยจืด 15 กรัม น้ำ 120 ml คนคนคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หลังคนแป้งเขาจะจับตัวเป็นก้อนๆแบบนี้นะจ๊ะ ถัดมามาดูวิธีการนวดแป้ง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์โรยลงไปบนพื้นที่เราจะใช้นวดแป้งบางๆ วางก้อนแป้งลงไป จากนั้นใช้มือนวดเป็นเวลา 3-5 นาที ตอนนวดก็ทำเหมือนซักผ้านะ ในระหว่างที่นวดถ้ารู้สึกว่าแป้งมันแฉะเกินไป สามารถโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์เพิ่มได้เล็กน้อย ถ้ารู้สึกว่าแป้งแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเพิ่มได้ หลังนวดแป้งเขาจะดูเนียนขึ้นนุ่มขึ้นแล้วก็ไม่แฉะติดมือจ้า ตัวแป้งอาจจะไม่ได้เนียนถึงขั้นเนียนกิ้งนะ เมื่อนวดแป้งเสร็จแล้วจัดการแบ่งแป้งออกเป็น 8 ก้อน แต่ละก้อนหนักประมาณ 50-51 กรัม นำแป้งแต่ละก้อนมารวบ แล้วก็คลึงให้กลม ไม่จำเป็นที่จะต้องกลมบล็อกนะ เอาแค่ให้มันเป็นทรงกลมก็พอ ทำจนครบทั้ง 8 ก้อน จากนั้นนำเนยจืดมาทาให้ทั่วก้อนแป้งที่เตรียมไว้ ทาให้ครบทั้ง 8 ก้อนเลยนะ จากนั้นนำชามที่เราจะใช้พักแป้งมาทาเนยให้ทั่วด้านในชาม นำแป้งที่เตรียมไว้มาวางลงไป จากนั้นหาอะไรคลุมแป้งนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมง หลังพักตัวแป้งเขาจะมีความนิ่มขึ้น ยืดหยุ่นขึ้นมากๆ ดูสิคะ น่าบี้เล่นสุดๆ นำแป้งที่พักไว้แล้วมาวางบนพื้นสะอาดๆ ถ้ากลัวแป้งติดพื้นให้ทาเนยหรือน้ำมันพืชบนพื้นด้วยนะคะ กดแป้งให้แบนลงแล้วจัดการฟาดแป้งกับโต๊ะ เพื่อให้แป้งบางแล้วก็กว้างขึ้น ถ้าใครจับแป้งฟาดให้มันกว้างขึ้นไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะคะ เราสามารถใช้วิธีเอามือดึงดึงขอบแป้งเพื่อให้ตัวแป้งยืดออกแบบนี้ก็ได้ ในระหว่างที่ดึงถ้าแป้งมันมีรอยขาดบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ปัญหานะจ๊ะ ถัดมาได้เวลาของการใส่ไส้แล้วนะคะสำหรับไส้ด้านในป้าจะใช้หยกเฟรชฝอยทองสดใหม่ตัวนี้ ฝอยทองของหยกเฟรชเนี่ยคุณภาพดีทำจากไข่แดงสดสีสวยตามธรรมชาติ แล้วดูเนื้อเขานะคะ ชุ่มฉ่ำน้ำเชื่อมหวานๆ มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ เส้นเล็กสวยแล้วที่สำคัญอร่อยมาก ในการใช้งานให้ยียีเส้นฝอยทองให้แตกออกจากกัน สำหรับโรตี 1 ชิ้นป้าจะใช้ฝอยทองประมาณ 20-25 กรัม วางฝอยทองที่แป้งด้านใดด้านหนึ่ง ฝอยทองของ Yok Fresh เนี่ยไม่ต้องเอามาทำโรตีกินเล่นๆก็อร่อย อย่าลืมหาซื้อมาลองชิมดูนะคะ อร่อยจริงๆ ไม่โม้ เมื่อใส่ฝอยทองลงไปในแป้งแล้วจัดการม้วนแป้ง จุดเล็กๆที่เห็นบนแป้งไม่ใช่ขี้ฝุ่นนะ แต่ว่าเป็นรอยขาดของแป้งซึ่งไม่ใช่ปัญหาในการทำม้วนแป้งไปเรื่อยๆจนสุดขอบของแป้ง จับปลายแป้งสองฝั่งประกบ แล้วก็กดให้ติดกัน กดกดกดให้แน่นนิดนึงไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้องจะคลายตัวตอนทอด นี่น้องโรตีบอมของเราก็จะดูละไม้คล้ายคลึงกับโดนัทแล้วนะ ถัดมาได้เวลาของการทอด นำน้ำมันพืชใส่กระทะแล้วตั้งไฟให้พอร้อน วางโดนัท เอ้ย โรตีลงไปในกระทะ ใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อน ทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งสุกดีทั่วทั้งชิ้น ตอนทอดเราสามารถกดแป้งให้แบนลงเล็กน้อยได้ เพราะแป้งบางส่วนเขาจะป่องอะค่ะ ส่วนที่ป่องๆอาจจะไม่ได้สัมผัสกับน้ำมันอย่างเต็มที่และทั่วถึง เราจึงต้องกดแป้งช่วยนิดนึง ในการทอดใครจะใส่เนยใส่มาการีนลงไปเพื่อช่วยเพิ่มความหอมด้วยก็ได้นะจ๊ะ เมื่อโรตีของเราสุกดีแล้วตักขึ้น และแน่นอนนะจ๊ะนายจ๋าโรตีจะต้องราดนมข้นหวานเยอะๆช่ำๆแป้งโรตีสูตรนี้จะมีความเหนียวนุ่มอร่อยมาก ตัวโรตีเราสามารถโรยน้ำตาลเรนโบว์เพิ่มสีสันได้ น่ากินสุดๆ ไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งโรตี 1 สูตร 23 บาท 35 สตางค์ 1 สูตรทำแป้งโรตีได้ 8 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบแป้งโรตีเปล่าๆต่อชิ้นจะอยู่ที่ 2 บาท 92 สตางค์สำหรับโรตีบอม 1 ชิ้นในกรณีที่ใช้ฝอยทองของ Yok Fresh 25 กรัม ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 8 บาท 92 สตางค์จ้า ราคาไม่แรงแถมยังอร่อย น่ากินสุดๆ แป้งโรตีกับฝอยทองของ Yok Fresh เนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆ อย่าลืมหาซื้อฝอยทองของ Yok Fresh มาใช้กันเยอะๆนะป้าหนึ่งการันตีความอร่อย วันนี้ป้าลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า